ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมลมใต้ปีกนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับงานขุดสระเล็กๆนะครับขุดบ่อเล็กๆในเนื้อที่ส่วนตัวนะครับ บรรยากาศนะครับกั้นรั้วแล้วก็มีเนื้อที่ส่วนตัว ไม่ใช่โคกหนองนานะครับแต่ว่าเป็น พื้นที่ส่วนตัวกว้างอยู่ครับหลายไร่อยู่ เรามาดูการ ขุดบ่อนะครับ ความลึกประมาณ2.80 เมตรนะ โดยประมาณนะครับ เกือบ3 เมตรนะครับ ตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็น นะครับนู่นนะถึงนู่นจะเป็นสระนะครับแล้วก็เอาขึ้นมา ขอบข้างนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะ นี่ครับ ฝนจะมาด้วยครับท่านผู้ชม ครับมีรั้วนะครับรั้วรอบขอบชิดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ ความสดชื่น ของท้องไร่ท้องนานะครับ ดูบรรยากาศ วันนี้เรามาอยู่กับไอ้หนุ่มซามูไรนะ เจ้าโกบิโก้ SK140LC Super XM นะครับ เริ่มงานแล้ว ตามไปดูกัน สำหรับ รถขุดขนาดกลางนะครับ เจ้าโกบิโก้ SK140LC สัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ครับเรามาดูการทำงานนะครับของ เจ้า SK140LC Super XM นะครับ ใช้ดีครับรุ่นนี้ครับ รุ่นยอดนิยมนะยอดนิยมในเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ ใช้ดีครับ เร็วนะ แต่ว่านี้เป็นงานชั่วโมงนะครับแล้วก็ทำงานปกตินะ สำหรับเจ้า SK140LC นะครับ Super XM ตัวนี้ สเปคของเขานะครับ บุ้งกีความจุบุ้งกี 0.6 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือเรียกว่า 0.6 คิว ก็ เล็กกว่าขนาด 200 ก็ถือว่า แต่ว่าเป็นรถพอดีๆนะครับ กับทำงานบ้านนะครับ งานบ้านๆงานตักใส่6ล้อนะครับ พอดีครับกำลังสวยเลย ตักใส่รถ6ล้อยาง8ยาง9เนี่ยกำลังเหมาะนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดน้ำมันเป็นเลิศนะครับ ใช้ดีครับรุ่นนี้ Super XM ครับ เครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบ common rail นะครับ เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิ D04FR นะฮะ4สูบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ มีไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ ทำงานชั่วโมงนะครับ นี่ครับ เป็นสายยาวๆนะครับลงยาวสำหรับปั๊มไฮดรอลิกใช้ ปั๊มคาวาซากินะครับ ปั๊มคาวาซากิ ตัวนี้น่าจะเป็น K5V นะครับ อันนี้ข้อมูล ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ จำเป็นรุ่น200นะครับ วันนี้มาเจอก็เลย มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สำหรับความยาวของ boom arm นี่ก็เกือบเท่า200นะครับ สั้นกว่าไม่เท่าไหร่นะครับ สำหรับแรงม้านะครับ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่93แรงม้านะครับ ปัดเศษโดยประมาณนะ จริงๆแล้วตัวเลขเน็ตๆก็คือ 92.8 แรงม้า นะครับ 69.2 กิโลวัตต์ เราก็เอา 69.2 กิโลวัตต์ มาคูณด้วย 1.341 ก็จะออกมาเป็น 92.8 แรงม้า ตีไป 93 แรงม้านะครับ ส่วนน้ำหนักปฏิบัติการนะครับน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ 13.6 ตันนะครับ 13.6 ตัน 13 ตันครึ่ง ง่ายๆนะครับ ใส่เทรลเลอร์10 ล้อนะครับได้สบายน้ำหนักไม่เกิน 13-14 ตันนะครับ รถเทรลเลอร์10 ล้อนะครับ ก็อยู่ที่9 ตัน 10 ตัน 11 ตันตามยี่ห้อตามขนาดรถนะครับ รวมแล้วก็ไม่เกิน25 ตัน ความจุถังน้ำมันนะครับอยู่ที่200 กว่าลิตรนะครับ280 กว่าลิตร ประหยัดมากครับรุ่นนี้ถ้าเติมเต็มถังเห็นว่าประมาณ เกือบ3 วันนะครับ ใช้งานไปเกือบ3 วัน นี่ ช่วงล่างยาวนะครับคำว่า LC เนี่ยคือยาวนะลอง LC นะช่วงล่างยาว นะครับ roller ใช้ roller 7 ลูกนะ ข้างละ7 ลูก carrier นะครับข้างละ2 ลูก นะครับจำนวนเท่ากับรถ200เลยนะครับรุ่น200สำหรับความกว้างของแผ่นแท็กอยู่ที่70 เซนติเมตรนะครับ เกือบไม่แตกต่างกับ200นะครับ200นี่ ความกว้างของแผ่นแท็กอยู่ที่80 เซนติเมตร นะครับ ถือว่าเป็นรถยอดฮิตรุ่นยอดนิยมนะครับรุ่นนี้ ใช้งานดีครับ ส่วนใหญ่คนขับหรือว่าเจ้าของนี่ได้รุ่นนี้มาใช้นี่ถือว่าพอดีนะครับพอดีกับงาน นะ ดูรูปทรงของเขาจะได้สัดส่วนมากครับสำหรับรุ่น8นะครับ โอเบโก้ HK 140 LC-8 Super XM นี่ ขุดเหวี่ยงไปสองข้างเลยครับ คำนวณดินแล้วก็เหวี่ยงไปสองข้างคนขับนี่ ต้องคำนวณดินด้วยนะครับกะระยะ กะเขาเรียกอะไร คำนวณคิวดินที่จะวางนะครับ สำคัญนะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มนะครับ เสียงปั๊มไม่หอนนะครับ ฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับ อาริยะนะ อาริยะอิควิปเมนต์นะ อาริยะเขาดูแลโคเบโออยู่นะครับพวกงานอะไหล่ อะไรต่างๆนะ อันนี้ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ รถ2 ปี งานเยอะครับ แถวต่างจังหวัดนะ งานบ้านๆนะครับ รถขุดขนาด100 140 130งานเยอะครับ สบายๆ เคลื่อนย้ายสะดวก ไม่ต้องใช้หัวลาก หางโลเบตนะ ใช้เป็นรถ10 ล้อเทรลเลอร์วิ่งสบายครับ ไม่มี ญาติมาทักท้วงนะ รถ EMS นะครับ รถฉุกเฉินนะครับวิ่งกันทั่วนะทุกวัน ช่วงโควิดนะครับสถานการณ์โควิดนะ ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะ ทำงานกันแทบไม่มีเวลาได้กลับบ้านไม่มีเวลาได้พักผ่อนนะครับ กินข้าวกินน้ำก็ต้องกินอยู่หน้างานกินอยู่ที่งาน ที่ทำงานนะ เห็นใจนะครับ ทำงานเป็นอาสาด้วย จิตอาสาเป็นผู้เสียสละแต่บางครั้งก็โดนนั่นโดนนี่นะเข้าใจครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ ท่านผู้ชมนะครับดูแลรักษาสุขภาพนะครับ โควิดกำลังระบาดเอาตัวรอดกันให้ได้ให้ผ่านไปให้ได้นะ ดูแลตัวเอง ครอบครัว เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ครับ เดี๋ยวพ้นวิกฤตไปได้นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามนะครับฝากกดติดตามแล้วก็รับชมช่อง YouTube นะครับ ช่องลมใต้ปีกให้ด้วย ขอบคุณมากครับที่ ท่านที่ติดตามนะครับและรับชม ขอบคุณมาก นะครับเป็นกำลังใจนะครับที่จะทำคลิป นะครับหาคลิปมีโอกาสก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ